อันนี้จะเป็นของหวาน มีทุกอย่างครับก็คือเป็นถ้วย ถ้วยละ10 บาทหรือเปล่าใช่ป่ะ ถ้วยหรือว่าถ้วยละยี่
คนละยี่จ้ะ
อ๋อถ้วยละยี่หมดเลยเนาะ ส่วนทางนี้จะเป็นอะไรใบเตย
ข้าวโพดจ้ะ
ข้าวโพด ห่อใบเตย
ขอบคุณค่ะ
ขนมอะไรขนมไทยเหรอ นี่ครับ ขนมไทยลายใหม่ คือตรงนี้จะเป็น อะไรนะ ลอดช่อง ลอดช่องอะไรวะเนี่ย
แล้วช่องสิงคโปร์
ลอดช่องสิงคโปร์ <laughs> มีบัวลอยก็มีนะ
จ้า
เลือกซื้อเลือกหากันได้
20ทุกอย่างเลยจ้า
ถุงละ10นี่ถุงละ10หรือเปล่าถุงละ20เปล่า ถุงละ20ทุกอย่างครับ ตอนนี้ผมก็ได้มา อยู่กับ ร้าน น้องอะไรน้องฟ้านมหวาน ตลาดไนท์ ตอนนี้ก็
อย่างเดียวนะคะ
บรรยากาศ
น้ำแข็งไหม
ก็ครึมๆมาแล้ว เปิดประมาณกี่โมงป่ะ เปิดกี่โมง5 โมง
เอาน้ำแข็งด้วย4 โมงครึ่งจ้ะ
4 โมงครึ่งถึง2 ทุ่มเนาะ ก็นี่ฝากร้านด้วยนะครับ ร้านน้องฟ้า ขนมหวานตลาดไนท์ ตอนนี้อยู่ที่สุรินทร์เนาะ <laughs> วันนี้มันจะมาหรือเปล่านี่ว่า ได้ข่าวว่าสุรินทร์น้ำท่วมเนี่ย <laughs> ฝั่งนู้นน่าจะท่วมเนาะ วันนี้ผมก็เดินจับจ่ายสินค้าเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวขอตัว ลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามใช่ไหมครับ ขอฝากเป็นเท่านี้ สำหรับที่นี้ก็บ๊ายบาย